สวัสดีนะคะทหารรับจ้างทุกคนโฟเองค่ะ VTuber ทหารรับจ้าง วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ซีซั่นใหม่ที่จะเข้ามาก็คือซีซั่น9เป็นซีซั่นที่โฟรู้สึกว่าเป็นการอัปเดตที่เข้ามาแล้วเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างในการเล่นจริง ๆ นะคะ ถ้าเป็นซีซั่นอื่น ๆ ที่ผ่านมาเนี่ยโฟมีความรู้สึกว่า อ๋อ ก็มีปืนใหม่ map ใหม่ อะไรแบบนั้น โฟคงไม่มาพูดอะไรเท่าไหร่ แต่ซีซั่นนี้นะคะ ปรับอะไรหลายอย่างที่เปลี่ยนวิธีการเล่นจริง ๆ นะคะ อย่างแรกที่โฟรู้สึกว่ามันเปลี่ยนเลยจริง ๆ เนี่ยก็คือ เรื่องระบบเก็บ rank ต่อจากนี้พอ rank S เสร็จ การที่จะเก็บ rank ต่อได้เนี่ย คือต้องกำจัดศัตรูในโหมดต้องห้ามเท่านั้นนะคะ เรื่องโดนเปรียบเทียบ rank เนี่ยโฟมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ประเด็นก็คือ มันจะมีผู้เล่นบางประเภทค่ะ ที่ไปรังแกทิมมี่ในสงครามฝ่าย แล้วมาขิงโฟแบบ ผมอยู่ Legend 50 ดาว พี่ rank เลย แล้วโฟที่เจออะไรก็ไม่รู้บ้างเนี่ย ยากลำบากเหลือเกินกว่าจะได้แต่ละดาวเฮ้ยก็รู้สึกไม่ยุติธรรมนิดๆอะค่ะ ใช่ใช่ต่อจากนี้ rank จะสูงขึ้นได้ก็ต้องสู้เท่านั้นนะ อีกเรื่องที่เปลี่ยนเลยก็คือ ในด่านทุกด่าน save ฟรีจะเปลี่ยนเป็นระบบแบบนับเวลาทุกด่าน แล้วก็เปลี่ยนจุดออกมาใช้ dog tag ให้มากขึ้น แล้วก็ลบจุดเกิดประเภทที่เกิดมาแล้วซ้ายก็เจอคนขวาก็เจอคน จุดแบบนี้เกิดมามันมีทุกด่านจริงๆนะคะ มันมีทุกด่านจริงๆนะคะทุกคน โฟว่าโฟไม่ต้องบอกหรอกค่ะว่าจุดเกิดตรงไหน ทุกคนก็น่าจะรู้กันดี แล้วการเปลี่ยน dynamic จุดออก จะทำให้การมาดักทางออกลำบากยิ่งขึ้น ต้องใช้กลยุทธ์มากขึ้นนะคะ เห็นคนที่มาดักทางออกชอบพูดว่าเป็นกลยุทธ์ งั้นซีซั่นหน้าใช้ให้มากกว่านี้นะคะ <laughs> สำหรับสายชอบเก็บเงิน มีตู้เก็บเงินเข้ามาด้วย เป็นตู้เก็บเงินในคลัง ฝากได้สูงสุดครั้งละ10 ล้าน มี limit ไหมหรอ มีครับ1,000 ล้าน ใช่1,000 ล้าน พวกนายอย่าสงสัยดีว่ารู้ได้ยังไง โฟทดสอบมาแล้วไงล่ะ โฟบอกว่า1,000 ล้านก็1,000 ล้านดิ แล้วก็เรื่องที่ทุกคนถามกันมาเยอะนะคะ M61 โดน nerf จริงไหมครับพี่ ถ้าไอโฟตอบแบบสั้นๆ ก็คือจริงค่ะ แต่ถ้าตอบแบบยาวๆ มันก็ไม่ได้โดนแค่ M61 นะคะ มันโดนปรับหลายกระสุนเลยค่ะ M62 ก็โดน M80 ก็โดน ปรับใหม่จุด338 รวมไปถึง BP หลายกระสุนเนี่ยก็ถูกปรับให้สมดุล ส่วนความเข้าใจว่า nerf เฉพาะฟอลเนี่ยไม่จริงนะคะ เพราะว่าพลังการยิงของฟอลเนี่ยมันพลังการยิงต่ำอะค่ะ หมายความว่าไงก็คือ damage กับการเจาะเกราะของกระสุนจะลดลงไปถึง 25%แต่ว่าก่อนหน้านี้ damage ของ M61 เนี่ยอยู่ที่ 70 มั้ง โดนลดไป 25%มันก็ damage ประมาณ 55 เหลือๆอยู่แล้ว ทีนี้ damage ลดลงมาเหลือ 55 พวก MK14 M110 อะไรแบบนี้ที่พลังการยิงสูง มันก็เข้าเต็มๆ ก็เลยดูไม่มีผลอะไร แต่มีผลกับฟอลที่พลังการยิงต่ำอยู่แล้วไง มาพูดเรื่องของปืนกันบ้างดีกว่าค่ะ เข้าใหม่มาก็จะมี AUG9 Banshee AR15 LR1 LR2 แล้วก็ไม่เชิงเข้าใหม่แต่เป็นปืนฝ่ายจะกลายเป็นปืนสายข่าว แล้วก็มีปืนสายข่าวเดิมพวก Groza FAMAS MP5K เนี่ย จะหาซื้อได้ในตลาดแล้วค่ะ รีวิวโดยโฟ AR15 โง่ค่ะอย่าไปเล่น AUG9 ความอันตรายพอๆกับ MPX ลำกล้องยาว Banshee เนี่ยความอันตรายพอๆกับ P90 นะคะ LR เนี่ยอันนี้ว่าที่ปืน meta ถ้าราคาไม่แพงมากโฟคงใช้ และคิดว่าคนอื่นก็อาจจะคิดเหมือนกัน แต่ถ้าแพงเล่น H4 ดีกว่าค่ะ ระบบใหม่ที่เข้ามาแล้วเปลี่ยนการเล่นเหมือนกันก็คือ ปุ่มใส่กระสุน ปกติแล้วเนี่ยจะต้องเปิดกระเป๋าก่อนถึงจะใส่กระสุนเข้าแม็กได้ ตอนนี้มีปุ่มแล้ว โฟเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยแรกๆก็ยังไม่ชินเหมือนกันกับโฟเลยค่ะ มีปุ่มก็จริงกับเปิดกระเป๋าเหมือนเดิมอะ <laughs> ต้องคอยปรับตัวนะคะ เรื่องของ dynamic ใหม่ๆ เช่น ถ้าเลือดออกจะเปื้อนทำให้มีรอยเท้า ถ้าบาดเจ็บจะมีอะดรีนาลีนวิ่งได้แบบลืมเจ็บไปพักหนึ่ง ใช้ยาใช้ผ่าตัด TMK หรือ STO จะเร็วขึ้น จะชาร์จคนที่ใช้ของพวกนี้ลำบากนิดนึงนะคะ ไฟฉาย UV จะดูรอยเท้ารอยเลือดได้ มีโดรนแบบ 4 ใบพัด โฟว่ามีประโยชน์สำหรับคนที่เห็นประโยชน์ของมันนะคะ มีเครื่องสแกนชีวภาพ อันนี้ก็มีประโยชน์ค่ะ ไม่ต้องใช้ระเบิดเคลียร์ห้องละ สแกนหาหนูก่อนเข้าห้องได้ สรุปประมาณนี้นะคะกับซีซั่น9 ซีซั่นหน้า ซีซั่นที่จะอัปเดตในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ จริงๆ มีรายละเอียดเยอะกว่านี้ แต่พวกนายก็คงได้เห็นจากช่องอื่นๆมาแล้วใช่ไหมล่ะโฟมาสรุปให้ฟังเฉยๆเท่านั้นแหละ เฮ้ย ฮะ ใช่สิ พวกนายก็ดูเสร็จแล้วก็ไม่กดติดตามโฟกันหรอก <laughs> ล้อเล่นน่ะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ